ที่เห็นอยู่นี่คือนักท่องเที่ยวอยู่เอเชียติกท่าเรือที่ 2 เด้อท่านผู้ชมเด้อ นักท่องเที่ยวเยอะมากๆ หลายอีหลี โอ้โห ต่อแถวยาวเป็นขบวนยาว 50 เมตรเด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้โห เบิ่ง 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 แถวยาวมากๆ เลยท่านผู้ชม อยู่เอเชียติกเนาะ ก็จะมีชาวอินเดียด้วยเด้อท่านผู้ชมเด้อ <laughs> หันมาเห็นกล้องเขยไทยหว่างหนึ่งนี่ ชะเง้อเลย เขยไทยหมุนให้ใหม่เนาะ เขยไทยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ติชมได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ วันนี้เขยไทยมาอัปเดตล่าสุดเนาะ ล่าสุดอยู่เอเชียติกเด้อท่านผู้ชมเด้อ มื้อนี้ก็จะเป็นวันที่ 13 วันพฤหัส มีนาคม 2568 เด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่จะเห็นสาวฝรั่งต่างชาตินั่งยืนคุยโทรศัพท์อยู่เนาะ เดี๋ยวเขยไทยจะให้เบิ่งแถวนักท่องเที่ยวว่าจะยาวขนาดไหน จะเยอะขนาดไหนเนี่ย โอ้โห เขยไทยบอกได้เลยยาว 50 เมตรเนาะ คลิปนี้เขยไทยคิดว่าเขยไทยจะบ่ตัดต่อเนาะ เขยไทยจะถ่ายเป็นคลิปแล้วก็ลงไปเลยเด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่ก็คือบรรยากาศเด้อท่านผู้ชม อยู่นี่แหละ ก็อยู่นี่ก็จะเป็นเรือใบโบราณเด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่เรือใบโบราณก็จะเด่นมากๆ เดี๋ยวรับชมต่อเลยเนาะ ก็มีหลายประเทศมากๆ มาเที่ยวประเทศไทยเนาะ เขยไทยอยากให้ประเทศลาวมีนักท่องเที่ยวเยอะๆ มากๆ ว่าซี่เด้อท่านผู้ชม มาเที่ยวประเทศ ไปเที่ยวประเทศลาวนี่เนาะ ทีนี้ก็เขาเจ้าก็จะยืนเป็นแถวมากๆ เป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะ โอ้โห แถวยาวจริงๆ ขออนุญาตเด้อ ขออนุญาตเด้อ ขออนุญาตเด้อครับ ขออนุญาตนะครับ โอ้ แถวยาวเป็นขบวนเลยท่านผู้ชม วันนี้เขยไทยคิดว่าฝนจะตกเด้อท่านผู้ชมเด้อ ถ้าประเทศลาวเนี่ยมีเรือดินเนอร์อยู่แม่น้ำโขงเนี่ย แม่น้ำของเนี่ย นักท่องเที่ยวไปเที่ยวเยอะขนาดนี้นะ เขยไทยบอกว่าสร้างตึกสร้างคอนโดได้เลยเด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้โห จะมืดๆ แน่เด้อท่านผู้ชมเด้อ กล้องเขยไทยมันก็ไม่ทันสมัยเนาะ ทุนยังไม่มี กำไรยังไม่มีเด้อท่านผู้ชมเด้อ ตอนนี้ลงทุนอย่างเดียว ถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเนาะ เขยไทยยังบ่ทันได้เงิน ยังบ่มีรายได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ กำลังสะสมแต้มอยู่เนาะ ถ้า FC ท่านไหนดูแล้วคลิปเขยไทยสั่นไหวก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยเด้อท่านผู้ชมเด้อ เขยไทยก็มี FC นำเพื่อนๆ ยูทูบหลายๆ ท่านอยู่บ่เนาะท่านผู้ชมเนาะ เขยไทยก็ไม่รู้เนาะ มีหรือไม่มี เดี๋ยวเขยไทยจะให้เบิ่งแถวยาวมากๆ เขยไทยก็ค่อยๆ เลาะๆ ไปเนาะ อันนี้เป็นประเทศใดเนาะท่านผู้ชมนำมาถ่ายรูปกัน ก็จะมีหลายประเทศมากๆนะ นี่ก็จะเป็นชาวฝรั่งต่างชาติแน่นอนเด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้โห สุดยอด ตอนนี้ฝรั่งต่างชาติกำลังเดินเป็นขบวนเด้อท่านผู้ชมเด้อ เป็นขบวนลงเรือดินเนอร์อยู่ท่าที่1ของเอเชียติกเนาะ วังหนึ่งนี่เคยไทยเดินมาจากท่าที่2ของเอเชียติกเนาะก็เห็นฝรั่งต่างชาติเดินเป็นขบวนแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขยไทยจะหมุนกล้องไปใหม่ มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ โอ้ วันนี้จะเป็นแถวทาง ท่าที่2ของเอเชียติกเด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่ ล่องเรือเจ้าพระยา เพชรหลักยังเนาะท่านผู้ชมเนาะเขยไทยก็อ่านไม่ออกเนาะ นี่จะเป็นคนไทยเนาะ พระนครทัวร์ จะเป็นของคนไทยเด้อท่านผู้ชมเด้อ อันนี้ก็ เขยไทยก็วนไปวนมาอยู่ท่าที่1และก็ท่าที่2ของเอเชียติกเด้อท่านผู้ชมเด้อ อันนี้ก็เขาเจ้าเดินไปทางท่าที่2เด้อท่านผู้ชมเด้อ แต่ตอนนี้เขยไทยกล้องเขยไทยหันอยู่ท่าที่1เนาะ ก็จะเห็นนักท่องเที่ยวกำลังเดินหาที่ต่อแถวเด้อท่านผู้ชมก็วิ่งด้วย บางคนก็วิ่งด้วยโอ้โหวิ่ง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  เขยไทยก็จะ ถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ดูเด้อท่านผู้ชมเด้อ เดี๋ยวรอชมตอนเรือเจ้าพระยา ไวออกคิกเนาะ เจ้าพระยาพิเศษเบอร์7ออกไปแล้วก็ไวออกคิกจะเข้ามาเด้อท่านผู้ชมเด้อก็จะรอดูตอนนั้นต่อไปเนาะ ตอนนี้ก็ชมบรรยากาศสวยๆงามๆ ไปก่อนเด้อท่านผู้ชมเด้อ อันนี้ก็จะเป็น ชาวฝรั่งต่างชาติมายืนรอยืนต่อแถว เตรียมตัวจะลงเรือดินเนอร์เด้อท่านผู้ชมเด้อเรือสำราญประเทศไทยเนาะ เขยไทยก็จะ มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งความสวยความงามการท่องเที่ยวที่ทันสมัยมากๆอยู่ประเทศไทยเด้อท่านผู้ชมเด้อ อันนี้ก็จะหันกลับเนาะ คนไทยเขาเจ้าก็ชอบเที่ยวไทยเด้อท่านผู้ชมเด้อตรงนี้ก็จะมีฝรั่งต่างชาตินั่งกินนั่งดื่มเด้อท่านผู้ชมเด้อร้านเหล้าร้านอาหารเนาะ ก็แน่นอนการท่องเที่ยวเนี่ยก็จะมีการดื่มการสังสรรค์ปาร์ตี้กันเนาะ อันนี้ก็เคยไทยจะให้ดูให้ชม เป็นระยะเป็นระยะเป็นช่วงเป็นช่วงเด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่ก็คือบรรยากาศที่นักท่องเที่ยวต่อแถวยาวเป็นขบวนเนาะ เตรียมตัวลงเรือดินเนอร์เด้อท่านผู้ชมเด้อ แต่เขยไทยก็มาอัปเดตหลายๆ ครั้งก็จะตื่นเต้นหลายๆ ครั้งเนาะ นักท่องเที่ยวก็เยอะทุกวัน ไม่มีวันไหนว่านักท่องเที่ยวจะไม่เยอะขนาดนี้เนาะ จะบ่หลายขนาดนี้เด้อท่านผู้ชมเด้อ อันนี้ก็จะเป็นทีมงานในเรือเนาะ เขาเจ้าก็จะมาเที่ยวกันเยอะมากๆ ทางนี้ก็จะเป็นร้านเหล้า ร้านดื่ม ร้านสังสรรค์ ร้องเพลงสดๆ ให้ดูให้ฟังเลยท่านผู้ชม โอ้โห เยอะมากๆ นี่เขยไทยจะพาย่างวนดูเนาะ ช่วงเวลานักท่องเที่ยวเข้ามายืนต่อแถวกันลงเรือดินเนอร์เนี่ยก็จะเป็น 6 โมง 6 โมงหาทุ่ม 1 เด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่ก็ทุ่ม 1 แล้วก็ 2 ทุ่มแล้วก็หมดแล้วท่านผู้ชม ก็ไม่มีนักท่องเที่ยวยืนเต็มแบบซี้เนาะ ก็จะโล่ง แล้วก็จะมีคนมาเดินเล่นมาถ่ายรูปกัน ก็บ่หลายปานใดเด้อท่านผู้ชมเด้อ แต่ตอนนี้ โอ้โห เขยไทยบอกว่าช่วงทุ่ม 1 เนี่ย หา 2 ทุ่มเนี่ย เยอะมากๆ จะมีเยอะมากๆ แบบซี้ 2 ชั่วโมงเนาะ ช่วง 6 โมง ทุ่ม 1 เด้อท่านผู้ชมเนาะ 6 โมงกับทุ่ม 1 2 ทุ่มก็หมด นี่ก็จะเห็นเขาเจ้าเยอะแบบนี้ ต่อแถวกันยาวแบบนี้เด้อท่านผู้ชมเด้อ เขยไทยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ติชมได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ คลิปนี้เขยไทยจะขอลาจบส่ำนี้ก่อน พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ